สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมค์นะครับ คลิปนี้แอดไมค์จะมาเล่าถึงเรื่องราวของ Spawn ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ใครที่ขอเข้ามาดีใจได้เลย มันแน่ๆครับ ถ้าใครยังไม่เคยชม part ก่อนหน้านี้ สามารถไปย้อนดูได้ โดยมันจะเรียงตามคลิปที่ขึ้นบนหน้าจอครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามากวนใจ แอดไมค์มีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium จากทีมงาน NF Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมัน ก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ Line ID การันตีด้วยผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า 250,000 account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆ ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนที่หน้านี้ได้เลย NF Theater หนึ่งในตัวละครที่ทุกคนน่ะรอมาอย่างยาวนาน แล้วก็มีบทเด่นประมาณนึงเลยครับใน part นี้ เขาคนนั้นก็คือ Medieval Spawn หรือชื่อจริงคือเซอร์ john แห่งยอร์กเขาเป็นอัศวินยุคกลางที่สนุกกับการรบ การฆ่าฟัน ไม่ว่าจะเป็นนักรบหรือว่าผู้คนเขาก็ฆ่าหมดครับ เซอร์ john น่ะเป็นคนที่มีฝีมือการต่อสู้ล้ำเลิศ แต่ข้อเสียก็คือ เขาเป็นคนไม่ค่อยคิดไตร่ตรองอะไรครับ เป็นพวกบ้าพลังนั่นแหละ แล้วจะมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันที่เขาอ่ะพลั้งมือฆ่า Archbishop ไปถึง 3 คนด้วยกัน โดยที่เหล่า Archbishop พวกนี้นะครับ พยายามมาถ่ายทอดคำสั่งของกษัตริย์มาให้กับเซอร์ john อ่ะแต่เซอร์ john ก็ไม่ได้ฟังครับแบบ โอ้ยพูดอะไรอยู่นั่นแหละฆ่าแม่งเลย เพราะเขาคิดว่า Archbishop มันยืนด่าเขาครับด้วยเหตุนี้เนี่ยแหละทำให้กษัตริย์อ่ะเริ่มไม่ชอบในตัวเขา บวกกับฝีมือการรบที่เก่งกาจกษัตริย์ก็กลัวไงว่าถ้าวันหนึ่งนะจู่ๆเซอร์ john เกิดเป็นกบฏขึ้นมาต่อสู้กับตนน่ะกษัตริย์จะเอาไม่อยู่ครับ กษัตริย์เลยออกอุบาย เรียกเซอร์ john มาเข้าเฝ้า ประมาณว่าเฮ้ยทำไมเซอร์ john ถึงไปฆ่า Archbishop ล่ะ คือไม่ว่าเซอร์ john จะพูดอะไรกษัตริย์ก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับ ที่กษัตริย์เรียกเข้ามาก็เพื่อฆ่าเซอร์ john นี่แหละ เซอร์ john น่ะถูกองครักษ์ของกษัตริย์ตัดหัวในทันที และเขาก็ถูกส่งไปยังนรก นั่นทำให้เขาได้ไปทำข้อตกลงกับมาเลโบเจีย แล้วก็ถูกส่งกลับมายังโลกในอีกหลายปีข้างหน้าครับ Medieval Spawn น่ะสวมชุดเกราะแบบอัศวินยุคกลาง แล้วก็ออกเดินทางไปทั่วอังกฤษ เขาพยายามทำความดีกับทุกคนเลยนะ โดยหวังว่าตัวเขาจะได้รับการไถ่บาป แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาหวังมันจะไม่เป็นจริงครับ ในที่สุดเขาก็ถูกนักล่า hellspawn อย่างเทวทูตแองเจล่า ผู้หญิงคนนี้เป็นกิ๊กเก่าของ al simmons พระเอกของเราครับ Medieval Spawn เป็น Hellspawn ที่ไม่เหมือนกับใครครับ เพราะโดยปกติแล้วถ้า Hellspawn ตายชุด symbiote จะตายไปด้วย แต่กับ Medieval Spawn จะตายเฉพาะคนที่สวมใส่มันครับ แล้วก็เหลือเพียงชุดเกราะอัศวินทิ้งเอาไว้ เป็นชุดเกราะที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แล้วชุดเกราะอันเนี้ยก็กลายเป็นของโบราณของอาถรรพ์ที่คนในยุคปัจจุบันน่ะเล่าสืบต่อกันมา อารมณ์ก็เหมือนเรื่องผีบ้านเรานี่แหละ เป็นชุดอาถรรพ์อะไรประมาณอย่างนั้นครับ กลับมาที่ al simmons พระเอกของเรื่อง เขาได้ทำการวางแผนชิงตัว hellspawn โดยเป้าหมายแรกก็คือ Medieval Spawn ครับ ที่ตอนนี้ถูกกลุ่มคริสตจักรวาติกันจับตัวไปใช้งาน Medieval Spawn ได้ทำตามคำสั่งของวาติกัน แล้วเขาก็ออกมายังโลกภายนอกครับ เพื่อกำจัดชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ็ดดี้ แต่ในขณะที่ Medieval Spawn กำลังจะกุดหัวเอ็ดดี้นะ ก็มีทูตสวรรค์ที่ปลอมตัวเป็นชายชุดดำ2คนน่ะมาดักฆ่าเขาอีกทีครับ แล้วเรื่องมันซับซ้อนยิ่งกว่านั้นนะ คือ Medieval Spawn น่ะโดนดักจากชายชุดดำ2คนถูกไหม แล้วจู่ๆ al simmons และชี spawn ก็โผล่เข้ามาขวางครับ
Show me how to bring it down.
ชี spawn น่ะได้หิ้วตัวเอ็ดดี้หนีเข้าไปยังป่าใกล้ๆ แต่ทูตสวรรค์ก็ตามมาขัดขวาง พอเอ็ดดี้รู้ว่าหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไม่ได้แล้ว เขาจึงแปลงร่างเป็นรีดีมเมอร์เพื่อจัดการกับทูตสวรรค์ครับ เรื่องราวมันอีลูตุงนางใช้ได้เลยนะ เอ็ดดี้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เพราะวิญญาณรีดิมเมอร์ตนนี้ได้อาศัยอยู่ในร่างของเอ็ดดี้ครับ แอดไมจะขอเรียกตัวนี้ว่าเอ็ดดี้รีดิมเมอร์แล้วกันนะ จะได้เข้าใจง่ายๆรีดิมเมอร์ที่อยู่ในร่างเอ็ดดี้เนี่ยได้อธิบายไว้ว่าเขาเคยร่วมมือกับทูตสวรรค์2ตนนี้ แต่พวกทูตสวรรค์น่ะมันร่วมมือกับปีศาจนรกด้วยเป้าหมายบางอย่าง เขาจึงตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วกูไม่ร่วมมือกับพวกมึงแน่ๆ ไปจับมือกับปีศาจที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็เลยหลบหนีการตามล่ามันนี่แหละครับ ตัดกลับมาที่ al simmons พอเขาได้เห็นดาบของ Medieval Spawn น่ะเขาก็รู้ในทันทีว่าอันนั้นคือดาบที่พระเจ้ามอบให้กับเขาครับ แล้วเหมือนกับว่าดาบเล่มนี้มันก็รับรู้ถึงพลังของ al simmons Medieval Spawn จึงไม่สามารถใช้ดาบเล่มนี้ต่อไปได้อีกครับ นอกจากนั้น Medieval Spawn น่ะยังไม่สามารถขยับตัวได้อีกด้วย al simmons จึงอาศัยจังหวะนั้นตัดคอ Medieval Spawn ทิ้ง แล้วไอ้เรื่องการที่ spawn ฆ่า spawn ด้วยกันน่ะจริงๆมันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับคือ spawn ด้วยกันเองอ่ะจะไม่สามารถฆ่า spawn ได้เพราะสิ่งนั้นจะทำให้ผิดสัญญากับปีศาจและทำให้พลังของ spawn ผู้ที่สังหารน่ะเกิดความผิดปกติหรือว่าหายไปเลยครับแต่กับ Medieval Spawn น่ะคือการตัดคอคนที่สวมชุดไม่ได้ฆ่า spawn ตนนั้นแบบจังๆครับ al simmons เอ็ดดี้รีดิเมอร์และชี spawn ได้กลับมาที่ฐานบัญชาการแล้วก็ได้นำชุดเกราะของ Medieval Spawn มาให้กับมาร์คโรเซนเป็นทีม IT เพื่อการตรวจสอบณตอนนี้เอ็ดดี้รีดิเมอร์ได้เข้าพวกกับ spawn ไปที่เรียบร้อยแล้ว al simmons เลยมอบภารกิจต่อไปให้ชี spawn ครับให้ติดตาม spawn ตนหนึ่งที่ชื่อว่า gunslingers แล้วก็เชิญเขามาเป็นพรรคพวกให้ได้ส่วน simmons เองจะไปตามหาจิมดาวนี่เขาคนนี้คือ spawn ตนใหม่ครับ ระหว่างที่คนอื่นๆออกไปทำภารกิจเจ้ามาร์คโลเซนแกก็นึกสนุกอะไรไม่รู้ครับไปเอาชุดของ Medieval Spawn มาลองใส่เล่นๆดูแล้วพอสวมไปสวมมาถ่ายรูปเซลฟี่นั่นทำให้มาร์คโลเซนกลายเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากชุด Medieval Spawn ครับนั่นทำให้เขากลายเป็น Medieval Spawn คนใหม่ครับณบาร์แห่งหนึ่งมีชายใส่ชุดสูทลึกลับได้ฆ่าคนทั้งบาร์ครับเขามีตาสีเขียวเหมือนกับ hellspawn เขากำลังนั่งกินเหล้าแบบชิวๆไม่สนอะไรแล้วจู่ๆคอกลีเอสโตก็ปรากฏกายต่อหน้าเขาผู้ชายคนนี้เป็นอาจารย์ของ al simmons ครับเป็น hellspawn ยุคบุกเบิกเลยคอกลีเอสโตรู้ว่าชายคนนี้คือชุด K7 เป็นชุดที่คล้ายกับชุดเก่าของพระเอกครับที่หนีออกมาจากนรกและกำลังใช้มนุษย์ทั่วไปในการสวมชุดสูทเพื่อกลายเป็น host พอคอกลีเอสโตเห็นว่าไอ้ K7 เนี่ยแม่งเลือก host ได้กากจังวะไม่เหมาะสมเลยเขาเลยจับไอ้ชุด K7 เนี่ยฟาดกับโต๊ะไปทีหนึ่งแล้วลุงก็ชวน K7 มาเป็นพรรคพวกเพื่อหา host ที่แข็งแกร่งกว่าที่ K7 มันใช้ทำให้ทั้งสองร่วมมือกันตามหา al simmons ส่วน K7 ก็แบบเออออกูไปกับมึงก็ได้เพราะตอนนี้ host กูก็กากใช้ชีวิตบนโลกก็ลำบากเต็มทีแล้ว ตัวละครที่ชื่อว่าคอกลีเอสโตเคยปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์ hellspawn ด้วยนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าในเมื่อเป็นอาจารย์ของ al simmons ทำไมถึงไปตามล่า al simmons ถูกไหมนั่นก็เป็นเพราะในช่วงโลกเก่าไทม์ไลน์เก่าคอกลีเอสโตลึกๆแล้วเขามีแผนอยากบงการ al simmons ให้ไปฆ่าจอมปีศาจมาเลโบเจียครับเพื่อที่ตัวเขาเองจะได้เป็นอิสระจากนรกแล้วพอ al simmons รู้ว่าเฮ้ยจริงๆคอกลีเอสโตนี่ก็ไม่ได้หวังดีกับกูขนาดนั้นน่ะแล้ว al simmons ก็อยากมีชีวิตเป็นของตัวเองก็เลยไม่ทำตามเส้นทางที่คอกลีเอสโตอยากให้ทำครับนั่นเลยทำให้ปัจจุบันคอกลีเอสโต ไปทำงานกับกลุ่มเทพแล้วก็ปีศาจที่กำลังตามล่า al simmons เนี่ยแหละ นี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมคอกลีเอสโตถึงมาตามล่า al simmons แล้ว host เป้าหมายที่คอกลีเอสโตจะหาให้ K7 อ่ะก็คือ gunslinger spawn ครับ gunslinger spawn อ่ะมายังโลกยุคใหม่ เขาอ่ะพยายามปรับตัวให้เข้ากับสังคมนะตอนนี้ gunslinger อยู่ที่นิวเม็กซิโกนะครับที่สภาพเมืองอ่ะคล้ายกับยุคของเขา แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆกูโผล่มาที่นี่ได้ยังไงวะ แต่อยู่ไปอยู่มาไม่ทันไร คนในเมืองก็เริ่มป่วยตายกันเกือบหมดครับ แถมตัวเขาเองอ่ะก็เหมือนกับว่าโดนดูดพลังจากเมืองนี้ นั่นทำให้ gunslinger spawn อ่ะก็พยายามหา host ใหม่ที่เหมาะสมเพื่อที่เขาอ่ะจะได้พลังอ่ะกลับคืนมาครับ แล้ว gunslinger ก็เดินไปหาเหล้าดีๆดื่มแก้เซ็งในบาร์แห่งหนึ่ง แล้วเขาก็เห็นแต่ซากมนุษย์แห้งๆ ตายอยู่เกลื่อนร้านเลย ไม่นานนัก gunslinger spawn ก็เห็นคอกลีเอสโตเข้ามาที่ร้าน คอกลีเอสโตยื่นข้อเสนอให้ gunslinger มาเป็นพรรคพวกกับเขา แต่แน่นอนว่า gunslinger ไม่ยอมอยู่แล้วครับ ลุงเลยสั่งให้ K7 ใช้ gunslinger เป็น host ซะเลยครับ สุดท้ายแล้ว gunslinger ก็ถูก K7 เข้าร่าง คอกลีเอสโตก็คิดว่า โอ้ gunslinger เสร็จกูแล้วแหละ โดนชุด K7 ครอบงำเรียบร้อย แต่เรื่องราวอ่ะมันไม่ได้ง่ายแบบนั้นครับ gunslinger สามารถควบคุมพลังชุด K7 ได้อย่างสมบูรณ์แบบ gunslinger spawn เลยใช้พลังที่ได้มาใหม่เนี่ยจัดการกับคอกลีเอสโต ตัดมาที่ al simmons บ้าง เขาออกตามหาจิมดาวนิงจนเจอตัวแล้วก็พยายามชวนให้เข้าพวก แล้ว simmons ก็ด่าจิมดาวนิงไปยกใหญ่เลยครับ ในเมื่อฉากที่แล้วตอนที่แล้วถ้าคุณไปฟังนะ คือมันจะมีมนุษย์ทดลองเข้าไปช่วยจิมออกจากโรงพยาบาล แล้วไอ้มนุษย์ทดลองนี้ก็เก่งใช้ได้ครับ แล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังมนุษย์ทดลองทั้ง 3 ก็คือ พันธมิตรแห่งเทพและปีศาจ al simmons ก็เลยบอกว่าจิมเอาไอ้พวกมนุษย์ทดลองไปคืนเถอะก่อนที่จะมีปัญหา จิมก็แบบ กูจะเข้าแก๊งมึงดีไหมวะหรือไม่เข้าดี จิมก็เลยพา al simmons ไปชมมนุษย์ทดลองทั้ง 3 ตนครับ ที่จิมกำลังชุบชีวิตขึ้นมาใหม่โดยใช้เลือดของจิมเอง แต่ณตอนนี้มีแค่ 2 คนนะครับ ส่วนอีกคนจิมส่งไปทำภารกิจ พอ al simmons ได้ยินแบบนั้นก็แบบเข้าไปซัดจิมกระเด็นติดกำแพงเลย ซึ่งแน่นอนว่าจิมไม่สามารถสู้อัล simmons ได้อยู่แล้วครับ อัล simmons เลยชิงทำลายหลอดแก้วชุบชีวิตทำให้มนุษย์ทดลองโอเวอร์คิวหลุดออกมา gunslinger spawn หนีมากบดานที่บ้านแห่งหนึ่งครับไกลจากตัวเมืองเพราะเขารู้ว่าการฆ่าคอกลิเอสโตจะทำให้มีคนบางกลุ่มออกตามล่าเขา เขาก็เลยจัดเตรียมอาวุธแบบเบิ่มๆเพื่อเตรียมพร้อมกับใครก็ตามที่กล้ามาแหยมกับเขาและแล้วแขกที่ว่าก็โผล่มาจนได้ครับเขาคนนั้นก็คือ The Forsaken Redeemer คนแรกในประวัติศาสตร์ The Forsaken น่ะได้อธิบายเหตุการณ์ไว้ว่านี่คือศตวรรษที่ 21 และเรากำลังมีสงครามคุณไม่จำเป็นต้องซ่อนหรอกครับเพราะคุณไม่สามารถหนีไปไหนได้ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้มาเพื่อต่อสู้กับคุณครับแต่ทูตสวรรค์ตั้งหากที่ต้องการจะฆ่าคุณพอ The Forsaken พูดจบฝูงอีกาบนฟ้าก็กลายเป็นทูตสวรรค์
อย่าปล่อยให้มันหนีไป
สุดท้ายทูตสวรรค์ก็ถูก gunslinger Spawn เก็บเรียบครับ gunslinger ก็รู้ตัวว่าเฮ้ยกูอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วว่ะเขาก็เลยเดินไปเดินมาเพื่อหาม้าสักตัวจะได้ใช้ขี่เพื่อหนีไปกบดานที่ใหม่ครับขณะที่เขากำลังควบม้าอยู่นั้นก็มีมอไซค์พร้อมกับสาวสวยโผล่เข้ามาครับเธอคนนั้นก็คือชี spawn ร่างมนุษย์หรือเรียกอีกชื่อว่าเจสสิก้าก็ได้เจสสิก้าได้ทาบทาม gunslinger เข้ามาเป็นพวกแล้วเธอก็พูดว่าฉันให้เวลานายคิดแค่1 นาทีนะเพราะมีคนแบบนายอีกเป็นโหลเลยแล้วฉันกำลังจะไปตามหาคนเหล่านั้นนั่นแหละซึ่ง spawn ทุกตัวก็เจอปัญหาเหมือนคุณกันหมดแล้วหนึ่งใน spawn มีคนคนหนึ่งพาคุณมาที่นี่คือที่เจสสิก้าพูดก็หมายถึงอัล simmons นั่นแหละครับที่รีจักรวาลในโลกเก่าแล้วก็มาสร้างโลกใหม่แต่ในตอนนี้อัล simmons อ่อนแอมากไม่มีพลังมากพอที่จะส่งคุณกลับไปยังที่คุณจากมาแต่ถ้าคุณไม่เข้าเป็นพวกกับเราก็ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าคุณอยากจะฉายเดี่ยวก็เรื่องของคุณแต่ถ้าหากคนที่พาคุณมาที่นี่ตายคุณจะไม่มีวันได้กลับไปที่โลกของคุณแต่จนแล้วจนรอด gunslinger ก็เลือกที่จะฉายเดี่ยวครับแต่ในใจก็คิดว่า สาวคนนี้จ้องตาเขาแบบไม่สะทกสะท้านเลย gunslinger ก็เลยแบบถูกใจเจสสิก้ามากเลย เจสสิก้าก็เลยบอกว่าเนี่ยม้าของคุณน่ะมันใช้เวลาเดินทางนานเกินไป มันเก่าแล้วมันโบราณแล้ว คุณต้องมีพาหนะที่เร็วกว่านั้นนะ พอพูดจบนางก็ใช้พลังในการเปลี่ยนรูปร่างของแถวๆนั้นน่ะให้กลายเป็นมอไซค์ gunslinger ก็เลยได้คู่หูสุดแรงคันใหม่ครับ แถมเฮียแกก็หันมายิ้มด้วยความพอใจให้กับเจสสิก้าด้วยนะ แอคนิดๆแหละ ก่อนกลับฐานเจสสิก้าเธอก็ได้ไปสำรวจศพทูตสวรรค์ที่โดน gunslinger ยิงแตกไปเมื่อกี้ครับ แล้วก็ได้พบว่ามีขนนกสีขาวอยู่บนพื้น ทั้งๆที่ไอ้พวกทูตสวรรค์เหล่านี้มีปีกสีดำกันทุกตนเลย แต่ถ้าว่าขนนกสีขาวอันเนี้ยมันคล้ายกับขนนกที่ตกอยู่ในห้องของนิกยังไงอย่างนั้นเลยครับ เป็นไปได้ไหมว่าคนที่ฆ่านิกเพื่อนรักของเธอก็คือ Redeemer ครับ เนื้อเรื่องใน part นี้แอดไมจะเล่าแค่นี้ก่อนนะครับ โดยหัวข้อที่จะนำมาเล่าต่อไปก็คือ 2 ตัวละครที่สำคัญมากๆในเรื่อง Spawn อย่างนิโคลัส คอกลิเอสโต เขาว่ามีหลากหลายชื่อครับ เช่นซิน เมอร์ลิน เคน เคนน่ะคือชื่อแรกสุดของเขา เขามีน้องชายชื่อว่าเอเบล หลายคนอาจจะเอ๊ะหน่อยๆ แล้วก็คุ้นชื่อนิดๆนะครับ ถ้าใครรู้จักกับตำนานแห่งสวนเอเดน คอกลิเอสโตก็คือเคน ลูกชายของอดัมกับเอวานั่นแหละครับ และคอกลิเอสโตนี่แหละ คือฆาตกรคนแรกของโลกที่ฆ่าน้องชายตัวเอง ส่งผลให้ประชากร1 ใน 4 ของยุคนั้นน่ะเสียชีวิต คือนาทางโลกมีแค่ 4 คนไง แล้วพอเขาตายไป เขาก็ได้ไปตกลงกับมาเลโบเจีย เพื่อที่จะกลายเป็น hellspawn และเป็นแม่ทัพของนรก อย่างไรก็ตามเขาต้องการเป็นอิสระจากมาเลโบเจียครับ แล้วพอเขาใช้พลังจนถึงเกือบจะขีดสุดแล้ว ประมาณว่าถ้าใช้พลังอีกครั้งเดียว เขาต้องกลับไปชาร์จแบตในนรก แต่ไอ้พลังหนึ่งครั้งที่ว่าก็ทรงพลังมากพอ ที่จะทำให้เขามีอายุยืนยาวไปหลายศตวรรษ จนเขามาเจอกับ al simmons นี่แหละครับ เขาเลยอยากใช้ al simmons เป็นเครื่องมือในการปลดปล่อยตัวเอง ส่วนเอเบลน้องชายของเขา คือผู้ไถ่บาปคนแรกหรือ The Forsaken Dark Redeemer หลังจากที่เขาถูกพี่ชายฆ่าตาย เขาก็ถูกสวรรค์นำไปสร้างเป็นต้นแบบของ Redeemer ตนแรกครับ แต่เป็น Redeemer ที่ล้มเหลวนะ เนื่องจากพลังที่ใช้สร้างไม่เสถียรมากพอณเวลานั้นทำให้พระเจ้าและสวรรค์ไม่พอใจกับการมีอยู่ของเขา เขาจึงถูกขับไล่มายังบนโลก ข้อมูลของ The Forsaken น้อยมากๆครับ เนื่องจากสวรรค์ได้ลบข้อมูลของเขาทิ้งทั้งหมด อย่างไรก็ตามการมาของ Spawn ทำให้ The Forsaken ก็โผล่ขึ้นมาครับ เพื่อไถ่บาปและเข้าร่วมกับกองทัพของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ตัวเขาเองไม่รู้เลยว่า พระเจ้าไม่ได้อยากได้ตัวเขาสักหน่อยในตอนแรกเขาจะโจมตีแค่พวกปีศาจจากนรก แล้วก็จับกุมพวกมันครับ ต่อมาใน part หลังๆเขาจะสู้กับทั้ง spawn แล้วก็ทั้งทูตสวรรค์เลย เพราะรู้ว่าสวรรค์ทอดทิ้งเขา เป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้หรือเปล่าครับถ้าชอบนะมาทิ้งคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของแอดไมล์และแอดไมล์เลยอยากจะขอขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะดูเฉยๆทิ้งคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด donate สมัครสมาชิกหรือว่าซื้อสินค้าผ่านลิงก์ Affiliate แอดไมล์แอดไมล์ก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแอดไมล์ขอให้ปีใหม่ปีนี้มันใจดีกับทุกคนมากๆนะขอให้ทุกคนน่ะสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงครับแล้วอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนาอันนี้แอดไมล์ลองซาวเสียงเฉยๆนะแอดไมล์ว่าจะทำพวกเขาดาวคือแอดไมล์เป็นคนติดบ้านไม่ค่อยอยากไปไหนในวันปีใหม่นะครับคนมันเยอะก็คือวันที่31เนี่ยแอดไมล์อยากมานั่งกับทุกคนแบบชิลๆอ่ะใครไม่รู้จะไปไหนก็มานั่งคุยแอดไมล์หาขนมมากินคุยกันได้นะครับแอดไมล์เลยถามว่าอยากให้ไมล์ทำเขาดาวกับทุกคนไหมเป็นไลฟ์สดนะถ้าอยากก็มาทิ้งคอมเมนต์กันหน่อยครับเอาล่ะแล้วเจอกันใหม่ในปี 2025 สวัสดีครับทุกคน ใครหิวอยากหาอะไรกินระหว่างที่ดูแอดไมล์ดูหนังซื้อที่ลิงก์แอดไมล์ได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นแมคคาเดเมียอบเนยเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือถ้าคอแห้งอยากซดน้ำหวานเราก็มีเนสทีแค่ชงกับน้ำเย็นก็หวานชื่นใจแล้วครับหรือถ้าคุณอยากกินอะไรที่มันหนักขึ้นมาหน่อยเราก็มีปลากระป๋องโคตรอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นโมลาโมล่าเป็นเนื้อแซลมอนในซอสไข่ปลาเมนไทโกะอันนี้อร่อยจริงครับเนื้อโคขุนแอดไมล์ก็มีปากเลอะก็มีทิชชู่ฝากสั่งผ่านลิงก์แอดไมล์ด้วยนะครับจะได้เป็นการสนับสนุนแอดไมล์ขอบคุณครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ